ครับ ตอนนี้ตีหนึ่งกับอีกประมาณสามสิบเจ็ดนาทีผมสลับมากันที่ ข้อมูลนะครับที่ น้องเอ น้องเอเดอะโกสนะครับส่งมาให้ผมก็แล้วกันนะครับเรื่องของตำนานลึกลับแห่งถ้ำจอมพลจังหวัดราชบุรีหลายคนคงจะเคยไปเที่ยวหลายคนคงจะทราบประวัติและก็เชื่อว่าอีกหลายท่านเลยครับที่อาจจะยังไม่ทราบประวัติของ ถ้ำจอมพลแห่งนี้ มาดูกันที่ เนื้อ ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับบอกว่าอีกหนึ่งตำนานความเชื่อ ที่เกี่ยวโยงกับความเร้นลับ ของสถานที่หนึ่งในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีที่นั่นมีเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับอาถรรพ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำแห่งหนึ่งถ้า เขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะว่าในอดีตได้มีพระมหากษัตริย์ถึงสามพระองค์รวมทั้งเชื้อพระวงศ์เคยเสด็จมาประพาสถ้ำจอมพลมีตำนานความเร้นลับและก็อาถรรพ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ที่มาของชื่อถ้ำจอมพลได้รับการพระราชทานนามนะครับจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเมื่อคราวที่พระองค์ท่านเนี่ยได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถนะครับมาเยือนที่ถ้ำแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ทรงทอดพระเนตรนะครับความงดงามตามธรรมชาติภายในถ้ำซึ่งมีหินงอกหินย้อยที่วิจิตรพิสดารจึงทรงจินตนาการไปว่าสวยงามราวกับริ้วไหม อินทรธนูนะครับบนบ่าของท่านจอมพลสมัยก่อน พระองค์เนี่ยยังทรงสลักพระประมาภิไธยจปร หนึ่งหนึ่งสี่นะครับไว้ตรงปากทางเข้าถ้ำก่อนเสด็จกลับด้วยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าครั้งหนึ่งพระองค์เคยเสด็จมาเยือน นอกจากรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับมาถึงสมัยรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เคยเสด็จประพาสที่ถ้ำจอมพลถึงสองครั้งเช่นกันโดยครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระองค์ได้นำ นำพลเสือป่านะครับมาซ้อมรบณบริเวณนี้ด้วยและก็ครั้งที่สองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในคราวเสด็จวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้ทรงหยุดประทับเพื่อเสวยพระกยาหารกลางวันที่สวนรุกขชาติหน้าถ้ำจอมพลนั่นเอง ในรัชกาลปัจจุบันนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็เคยเสด็จพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และก็สมเด็จ พระราชชนนีนะครับศรีสังวาลมาประพาสที่ถ้ำจอมพล พร้อมทั้งได้ทรงปลูกต้นสักกัลปพฤกษ์และก็ต้นนนทรีไว้เป็นที่ระลึกด้วยพระองค์ยังทรงสลักสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยภปรเก้าเก้าไว้บนหินผาบริเวณปากทางเข้าถ้ำเมื่อวันที่ หนึ่งมิถุนายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าด้วย ถ้ำจอมพลแห่งนี้นะครับข้างในถ้ำยังมีพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมสักการะถ้ำมีขนาดกว้างสามสิบเมตรยาวสองร้อยสี่สิบเมตรสูงยี่สิบห้าเมตร มีบันได นะครับทาง ขึ้นสู่ถ้ำห้าสิบเจ็ดขั้นขอบคุณพี่บัตรด้วยนะครับที่เปิดข้อมูลมาให้ผมด้วย ภายในมีหินงอกหินย้อยสวยงามนะครับแล้วก็มีชื่อเรียกอย่างไพเราะเช่นผาวิจิตรแซ่จามรีธาตุเนรมิตนะครับบรมอาจมัตสยาสถิตนะครับเกศาสยามสร้อยระยะแล้วก็ประสิทธิเทวา ซึ่งนอกจากความสวยงามของถ้ำแล้วนะครับภายในถ้ำจอมพลยังมีเรื่องเล่าถึงอาถรรพ์มากมายครับโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับหินฤาษีและก็รูปปั้นฤาษีครับหินฤาษีนี้เป็นก้อนหินที่มีรูปร่างประหลาดนะครับคล้ายกับฤาษีกำลังนั่งแล้วก็ยิ่งมีผู้คนเนี่ยเอาผ้าลายหนังเสือไปห่มคลุมก็เลยดูขลังไปกันใหญ่เลยชาวบ้านแถบนี้เรียกหินฤาษีว่าพ่อปู่ฤาษีนั่นเอง ทุกคนเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์บันดาลโชคลาภและก็ความสุขความเจริญมาให้นะครับเล่ากันว่าพวกนายหน้าค้าที่ดินเนี่ยชอบมาบนบานและก็มักจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องเลขหวยนั้นเนี่ย เขาบอกว่าท่านมักให้อย่างแม่นยำโดยเฉพาะคนต่างถิ่นครับทุกๆงวดจะเห็นมีคนเอาของเนี่ยมาแก้บน จะเป็นผลไม้หมากพลูแล้วก็ผ้าลายหนังเสือด้วย นอกจากนี้นะครับใกล้ๆหินพ่อปู่ฤาษีก็ยังมีหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคนสองคนกำลังยืนกอดกันซึ่งชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าก้อนหินทั้งสองนี้เป็นแม่ลูกกันและก็ยังมีหินอีกก้อนหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนคนซึ่งเขาบอกว่าเป็นพ่อ และก็มีตำนานนะครับเล่าว่าพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้เนี่ยถูกพ่อปู่ฤาษีสาปให้กลายเป็นหินจึงได้กลายเป็นอาถรรพ์ชวนขนหัวลุกว่าวันดีคืนดีในยามค่ำคืนครับชาวบ้านแถบถ้ำจอมพลจะได้ยินเสียงคนคุยกันบางครั้งก็จะมีเสียงเด็กร้องลั่นถ้ำเลยฮะแล้วก็บางครั้งบางคืนเนี่ยก็ได้อาจจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากถ้ำจึงสันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากหินทั้งสามก้อนนี้ครับ แล้วก็เรื่องราวอาถรรพ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำจอมพลแห่งนี้ยังไม่หมดนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องเล่าของใครอีกหลายๆคนเล่ากันว่านอกจากในถ้ำจะมีหินฤาษีที่มีความอัศจรรย์อยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีรูปปั้นของฤาษีอีกคนหนึ่งนะครับที่มี ความมหัศจรรย์ไม่แพ้กันเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากพระภิกษุรูปหนึ่งที่เฝ้าถ้ำว่าเป็นความจริงด้วย รูปปั้นฤาษีตนนี้นะครับ อยู่ด้านในสุดของตัวถ้ำชาวบ้านเรียกกันว่าฤาษีพ่อแก่ ที่น่าประหลาดก็คือ หน้ารูปปั้นของฤาษีพ่อแก่จะมีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามถ่ายรูป ซึ่งเมื่อสอบถามไปยังหลวงพ่อนะครับในถ้ำก็ได้ความว่าฤาษีตนนี้ไม่ชอบให้ใครมาถ่ายรูปท่านครับ หลายคนนี้ไม่เชื่อคำเตือนนะครับชอบลองของท้าทายท่านถ่ายรูปท่านไปไม่นานก็ต้องรีบเอารูปที่ถ่ายเนี่ยกลับมาคืนด้วย มีเรื่องเล่านะครับว่ามีชายคนหนึ่งอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีพาครอบครัวมาเที่ยวที่ถ้ำจอมพลแล้วก็ถ่ายรูปฤาษีพ่อแก่ไปทั้งหมดสามใบด้วยกัน พอไปถึงบ้านตกกลางคืนนะครับขณะกำลังหลับเนี่ยเขาก็ฝันเห็นฤาษีตนหนึ่ง ที่แต่งตัวเหมือนฤาษีที่อยู่ในถ้ำจอมพล เหาะลงมาจากฟ้านะฮะแล้วก็ตรงมาที่ตัวเขาแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบที่หน้าอกพร้อมกับชี้หน้าบอกว่าเองเนี่ยดื้อรั้นนัก ข้าบอกแล้วว่าห้ามถ่ายรูปข้าอย่างเด็ดขาดในเมื่อเองไม่เชื่อข้าก็ต้องสั่งสอน เองต้องเอารูปไปคืนที่ถ้ำถ้าไม่เชื่อเองจะได้เห็นดีเมื่อฤาษีตนนั้นจากไปนะครับเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บหน้าอกเหมือนถูกเหยียบจริงๆดังนั้นพอรุ่งเช้าเขาจึงขับรถเดินทางมายังถ้ำเพื่อเอารูปถ่ายมาคืนทันทีเพราะเกรงว่าถ้ายังขืนไม่เชื่ออีกก็ไม่รู้ว่าจะโดนอาถรรพ์อะไรอีกบ้าง ส่วนระยะทางนะครับจากตัวเมืองราชบุรีไปยังถ้ำจอมพลก็ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วที่นั่นใกล้ๆก็ยังมีสวนรุกขชาติและก็มีพันไม้แปลกๆสวยงามหายากอีกมากมายนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยสบายตาสบายใจมากๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีตำนานมีเรื่องเล่านะพี่บัตรผมขอดูพ่อปู่ฤาษีหน่อยสิ อันล่างอันล่างมาอันล่าง ที่เมื่อกี้มีคนกราบไหว้กันอยู่อ๋ออันนี้ใช่ไหม อ๋อ เป็นหินฮะลักษณะเออ อ๋ออันนี้จะเป็นพระสังพระสังกระจาย แล้วก็จะมีหินงอกหินย้อยอันนี้อ๋ออันนี้เหรอฮะ เออ เฮ้ยอันนี้เป็นเป็น เป็นหินตามธรรมชาติสร้างขึ้นมาเหรอ เฮ้ยดูดูเป็นลักษณะของของคนมากนะพี่บัตรเนาะ โอ้เหมือนเหมือนกับ ฤาษียืนอยู่ฮะแล้วก็มีการห่มผ้าเออคล้ายๆเหมือนกัน โอ้โห โอ้ถ้าธรรมชาตินี่สร้างสรรค์ออกมาได้ขนาดนี้ผมถือว่ามหัศจรรย์มากนะฮะ อันนี้ยังไม่เคยไปหลายคนอาจจะเคยไปแล้วอาจจะได้ไปเห็นด้วยตาจริงๆมาแล้วนะครับที่ถ้ำจอมพลจังหวัดราชบุรีถามว่าไกลไหมจริงๆแล้วราชบุรีเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ไปท่องเที่ยว ไปกราบไหว้ไปขอพรไปขอโชคขอขอลาภได้เหมือนกัน ขอบคุณข้อมูลจากน้องเอด้วยนะครับที่ส่งเข้ามาให้ผมตรงนี้นะครับทางอีเมลของผมเลย